สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ขีดตะเว็นกำลังแดงๆ ครับ ยามหนู ใส่ไว้หลายจุดเด้อครับ พุ้นนะ สี่ห้าหลังครับ นะครับ หลังแรก โอ้ ยังตั้งอยู่ พุ้นนะครับ เห็นขวยอ้อมขวยไว้เลยนะครับ อ้อมขุยมันไว้เลยพุ้นนะ อู้ ว่ามันสิคักอยู่ครับ เอา มาลุ้นกัน หลังแรกยังบ่หมานครับ หลังสองนี่ครับ อู้ ทางหน้าได้ยินเสียงเลยครับ เอา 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 นั่นนะครับ เอา โอเคครับ หลังสอง อันนี้หมานครับ ไปเบิ่งกันครับ ทางหน้า โอ้ พุ้นครับ พุ้น เห็นแล้วครับ ติงงุบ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 แล้วครับ พุ้น หมายพุ้นครับ เอา เบิ่งไปนำกันครับ นี่ครับ อู้ รุ่นบิ๊กครับ โอ้ บ่ต่ำกว่า 7 ขีดแล้วครับนี่ เอา เบิ่งหางเอา ครับ พี้ครับ อู้ เอา สุดยอดครับมื้อนี้ เอา ใหญ่ครับ 6-7 ขีดแล้วครับ เก็บแต้มครับ